ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้แล้วก็มาอยู่ในแมป Evade เช่นเคยนะฮะ วันนี้นะฮะ Evade เขาก็ได้อัปเดตใหม่มานะฮะ ซึ่งก็เป็นอัปเดตแบบว่าค่อนข้างที่จะจู่ๆก็มานะฮะ ไม่มีการแบบว่าประกาศล่วงหน้าก็สมชื่อกับเป็นเออค่ายแบบนี้มากเลยนะ ก็น่าจะอัปเดตในโอกาสที่แบบนี้นะฮะมียอดเข้าชมเออหนึ่งพันล้านรอบนะก็คือหนึ่ง billion นั่นเองนะฮะ วันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่าอัปเดตกันนะฮะว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะเขาก็เพิ่ม map ใหม่มานะฮะ map มีชื่อว่า Work Facility หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เป็นด่านใหม่นะฮะ ซึ่งเป็นด่านที่จัดอยู่ในระดับความยากระดับยากเลยนะ แต่ว่าผมยังไม่เคยเจอนะ แล้วก็ต่อไปนะฮะ เป็นอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยสำหรับเออสายแต่งตัว เขาก็ปรับปรุงสล็อตของตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็คือเนี่ยคุณกดเข้ามาใน Character Inventory ใช่ไหม คุณจะสังเกตได้ว่าเราจะเห็นหน้าตัวเองนะฮะ ก็คือเราจะรู้แล้วนะว่าของตกแต่งเนี่ย ถ้าเกิดเราใส่ไปนะฮะ ถ้าเกิดเราเข้าไปในเกมเนี่ย หน้าตาเราจะเป็นยังไงนะ คือเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปสู่ในเกมก่อนแล้วค่อยเห็นนะฮะ แต่ว่าเราสามารถมองจากตรงนี้ได้เลยเนี่ย ซึ่งก็จะเปลี่ยนระบบใส่ใหม่ทั้งหมดเลยนะ ก็คือเนี่ย มันจะเหลือแค่สามสล็อตนะฮะ ตรงนี้ก็คือ อย่างแรกครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะ ก็กดมามันก็จะให้เลือกนะว่าจะใส่อะไรไปนะฮะ ก็อันนี้เป็นอันที่เรามีอยู่นะ ก็เนี่ยกดเลือกได้ประมาณนี้นะฮะ มันจะสะอาดสะอ้านกว่าเดิมไม่รกเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ต่อไป cosmetic นะฮะ อันนี้เป็นข่าวดีมากๆเลยสำหรับเออคนที่ชอบการแต่งตัวนะฮะ ก็คือเราสามารถใส่ของแต่งตัวซ้อนกันได้สองอันนะฮะ ก็คือเนี่ยคุณจะสังเกตสล็อตหนึ่งกับสล็อตสองได้นะฮะ ก็คือสล็อตหนึ่งเนี่ยผมใส่เป็นยาใช่ไหมสล็อตสองผมใส่เป็นดาบนะฮะ ก็คือเราสามารถใส่ทับกันได้แล้วนะ คือเนี่ยสมมุติเนี่ยผมอยากเออ ใส่ไอ้หมวกแม่มดใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะผมอยากใส่เออเออหน้าซิกนะฮะ เนี่ย <laughs> ผมก็จะสามารถใส่ซ้อนกันได้สองอันภายในเวลาเดียวกันนะฮะ ไม่จำเป็นต้องใส่ทีละอันอีกต่อไปแล้วนะ ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆเลย แล้วก็มีการแยกหมวดหมู่เพิ่มเติมมานะฮะ ก็คือ Character Slot ก็คือเป็นโบโบนะฮะ เป็นพวกตระกูลโบโบอะไรประมาณนี้นะ การแยกแบบนี้นะทำให้เราสามารถตกแต่งโบโบได้แล้วนะ ปกติเนี่ยโบโบเนี่ยเราจะไม่สามารถใส่อะไรทับเข้าไปได้เลย เพราะว่ามันจะถือว่าเป็นการถอดโบโบออกนะ แต่ว่าเราสามารถแต่งตัวให้โบโบได้แล้วนะเนี่ย เราสามารถแต่งตัวได้แบบว่าโบโบ โบโบ banana ก็มีสล็อตที่สี่ออกมาก็คือสล็อตเอ่อของเอฟเฟกอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งก็เป็นสล็อตแยกออกมาเลยนะ ก็ถือว่าทำให้เราดูง่ายขึ้นมากๆเลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับระบบนี้นะ แล้วก็ต่อไปฮะ emote emote ก็คือจะชัดเจนมากขึ้นแล้วนะฮะ ก็คือสามารถใส่ได้หกสล็อตนะฮะ ก็คือเนี่ย คือเราสามารถกดเลือกได้เลยนะ มันไม่แบบว่าไม่ใส่ว่าสับสนแล้วนะฮะ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะ ก็คือปกติเนี่ย emote เราจะใส่ได้ประมาณ สี่ อันใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้นะฮะเราก็ใส่ได้ หก อันแล้ว แล้วก็หน้าตาจะเข้าใจง่ายกว่าเดิมนะ ก็คือกดเนี่ยอยากอยากเปลี่ยนสล็อตไหนก็ สมมุติผมอยากเปลี่ยนสล็อตสี่นะ ก็ให้ผมเลือกนะว่าจะเอาอะไรใส่ ก็เอารถบัมมา นี่รถบัมมาแล้วนะ ก็คือเข้าใจง่ายกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็มีตัวอย่างแอนิเมชันในการเล่นตรงเออ ข้างซ้ายด้วยนะ ซึ่งมันบั๊กไปแล้วนะ ก็ต่อไปนะฮะ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับ ยู ไอ นะฮะ ก็ ยู ไอ Leaderboard นะจะเปลี่ยนใหม่นะฮะ ถามว่า Leaderboard คือยังไงนะ คือถ้าเกิดเราเล่นในคอมเนี่ย ถ้าเกิดเรากด tab นะฮะ มันจะเป็นการดูว่าใครเอ่ยใครอยู่ใครตายบ้างนะฮะ ซึ่งปกตินะฮะ มันจะเป็นหน้าตาที่ค่อนข้างอ่านยากนะ แต่ว่าอัปเดตใหม่มานี้เขาก็ทำให้มันอ่านง่ายขึ้นนะฮะ ซึ่งเออผมไม่มีคอมนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหน้าตาเป็นไงนะ แต่ผมมีรูปเอ่อที่เขา spoil มานะฮะ ผมก็จะเปิดให้ดูแล้วกันนะ มันก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะ ซึ่งมือถือเราไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ เพราะว่ามือถือเราเปิดไม่ได้นะ ก็ต่อไปนะฮะ เป็นการเปลี่ยน ยู ไอ นับเวลาตอนต้นเกมนะฮะ ก็จะเปลี่ยนกลายเป็นเออนาฬิกาแบบว่าอยู่พื้นหลังอะไรประมาณนี้นะ ไม่ใช่เลขแบบว่าเฉยๆแล้วนะฮะ ต่อไปนะฮะ เป็นอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ ก็คืออัปเดตนี้นะฮะ เราสามารถใส่โค้ดได้แล้วนะฮะ ก็คือดูจากซ้ายล่างนะฮะคุณจะสังเกตรูปนกทวิตเตอร์ได้นะฮะ เราสามารถกดนะฮะเพื่อทำการใส่โค้ดได้แล้วนั่นเองนะฮะ คือปกติเนี่ย Evade จะไม่มีโค้ดนะฮะ ตอนนี้เราสามารถใส่ได้แล้ว แล้วก็โค้ดก็เอามาจาก Twitter ของคนสร้างอะไรประมาณนี้นะ เป็นการเออขายตรง Twitter คนสร้างอะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ ซึ่งปัจจุบันรู้สึกว่าจะมีโค้ดเดียวนะที่ผมจะหามาแจกในคลิปหน้าแล้วกันนะก็ต่อไปนะฮะก็จะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับของตกแต่งมาใหม่นะฮะ ก็คือมีของตกแต่งค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ก็คือมี Future Set นะฮะ แล้วก็มี Trooper Character มานะฮะ ก็คือเป็นประเภทโบโบแหละก็ Character นะฮะ แต่ว่าเป็นตัวของ Trooper นะ Trooper ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะฮะ เป็นทหารที่มาช่วยเรานะฮะ มาฆ่า Rebel อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อัปเดตมากมายนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะให้ดูแล้วกันนะ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับ cosmetic นะฮะ เพิ่ม nextbot มาใหม่นะฮะ ก็คือ มีชื่อตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งก็มีแคทจา Epic Face Mario Luigi นะฮะ Wario แล้วก็แพนกวิน แล้วก็ต่อไปนะฮะ เป็นอัปเดตเป็นฟีเจอร์ใหม่ในตั้งค่านะฮะ ก็คือกดมาตั้งค่าเนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่ามันจะมีคำว่า ragdoll อยู่ตรงนี้นะ ก็คือเราสามารถเปิดปิด ragdoll ได้นะ ถามว่า ragdoll คืออะไรนะฮะ ragdoll มันคือเวลาเราตายนะฮะ มันจะเป็นการแบบว่า ล้มแบบว่าค่อนข้างจะสมจริงนะ แบบว่าไม่แข็งทื่อนะ แบบว่ามีฟิสิกส์อะไรนะฮะแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราปิดไปแล้วนะฮะ เวลาเราล้มมาเนี่ย มันจะตัวแข็งทื่อเลยนะฮะ คือแบบมันจะเป็น อาร์ หก ไปเลยนะ มันจะแข็งแล้วก็ลงพื้นไปแบบนั้นเลยนะ ซึ่งถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างดีนะ คือถ้าเกิดเราปิดเนี่ย มันจะสามารถช่วยทำให้เกมเรา lag น้อยลงได้นะฮะ นิดหนึ่งนะ แล้วก็มันน่าจะช่วยให้เราเออกระเด็นไปไกลน้อยลงเวลาเราล้มนะ แล้วก็ต่อไปฮะด่านดาร์ฟหรือว่าดีแลบเนี่ยแหละ ก็คือด่านในตำนานที่เป็นด่านยอดนิยมนะฮะใครๆก็อยากเล่นกันเพราะว่ามันปั๊มเวลได้ดีนะ ก็คือด่านนั่นแหละที่มันมีห้องลับอะนะ ตอนนี้นะฮะคนสร้างเขาก็เปลี่ยนความยากมาแล้วจากความยาก hard นะฮะตกไป easy เรียบร้อยนะฮะก็คือด่านดีแลบเนี่ยเออเป็นด่าน easy เรียบร้อยทำให้การชนะเนี่ยจะได้เงินน้อยมากๆเลยก็อาจจะทำให้โหวตจะน้อยลงนะฮะเพราะว่ามัน ให้เงินน้อยลงนะฮะแล้วก็ต่อไปนะฮะเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่ชอบเล่นใน pro server นะฮะตอนนี้ pro server เนี่ยให้รางวัลเราน้อยลงพอสมควรเลยนะคือแทบจะไม่ต่างกับโหมดปกตินะคือปกติเนี่ย pro server เนี่ยมันจะให้เงินให้ เอ็กซ์ พี ให้ทุกอย่างแล้วเนี่ยมากกว่าเซิร์ฟปกตินะฮะแต่ว่าตอนนี้นะฮะมันโดน nerf มาแล้วนะก็คือเนี่ย จากเออประมาณให้เยอะขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าตอนนี้ตกมาเหลือแค่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เท่านะฮะ คือเพิ่มมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ จากเออ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือน้อยลงมากเลย แล้วก็ต่อไปนะฮะ อันนี้เป็นอัปเดตที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ ก็คือตอนนี้เข็มทิศเออไม่ไร้ประโยชน์แล้วนะฮะ ก็คือเนี่ย เข็มทิศอันเอออันนี้นั่นเองนะ ก็คือเนี่ย อันนี้เข็มทิศนะฮะ จะไม่ชี้ไปทิศเหนือเฉยๆแล้วนะ มันจะชี้ไปหา object ของด่านนั้นเองนะ ก็คือภารกิจด่านนั้นเนี่ย เข็มทิศจะชี้นำทางเราไปให้ได้ จะดีมากๆเลยสำหรับการทำภารกิจนะ เข็มทิศจะเป็นคนนำทางให้เราได้ จะไม่แบบชี้ไปทิศเหนือเฉยๆแล้วนะฮะที่ซึ่งมันไร้ประโยชน์มากในตอนนั้นนะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะ แล้วก็ต่อไปนะฮะเขาก็ลดราคาของในร้านค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ก็คือเข็มทิศนะฮะลดราคาเหลือ สี่สิบ นะฮะ แล้วก็ decoy เหลือ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็เรดาร์นะฮะ สามร้อยยี่สิบ วิทยุนะฮะแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นเอง แล้วก็แก้บั๊กต่างๆนะฮะ พวกบั๊ก landmine บั๊ก beacon บั๊กเออเมาส์ในคอมนะฮะ บั๊กมุมกล้อง บั๊กแบบว่า ragdoll error อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับการอัปเดตทั้งหมดของ Evade ในวันนี้นะ ซึ่งก็เป็นอัปเดตที่ให้เกมมันดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะ เพิ่มระบบใหม่ๆมา เพิ่มฟีเจอร์ เพิ่มด่านอะไรประมาณนี้ แต่ไม่ได้เพิ่มแบบว่าอีเวนต์ใหม่หรืออะไรที่แบบหวือหวาขนาดนั้นนะฮะ เป็นไม้สับคลิปในวันนี้แล้วกันนะฮะ โอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์เพิ่มในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ